ญเทพยุดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งปวงจงเสด็จลงมาเป็นสักขีทิพยานในที่มหาสโมสรอันอุดม สมาคมด้วยพิธีอภิเษก สมโภชอบรมพระเจ้าศรีนวนาคอุตตมฤกษ์ ตามวาระกำหนดรัตนามงคล พุทธิมหาเจติยพร้อม ด้วยสังฆราชาในคำวาสี อรัญญวาสี ซึ่งเป็นเจ้าคณะสังฆาผู้ใหญ่มานั่งเป็นประธาน ขออัญเชิญเทพยุดาเจ้าทุกตน ทุกพระองค์ก็ขานเถิด สัพเพเทวานัง สักกัจจัง อาราธนัง กะโรมิ มูยุคลังพญาโน กสิณทั้งหลายมีนิลกสิณเป็นต้น อันงามยิ่งนักหนา เป็นคิ้วทั้งสองอันประเสริฐแห่งพระสัพพัญญูเจ้าแล ทิพจักขุ สมันตจักขุ ปัญญาจักขุ พุทธจักขุ ธัมมจักขุ ปาวาลจักขุ ทวายังตาห้าประการ เป็นตาทั้งสองแห่งพระสัพพัญญูเจ้าแล ทิพโสตญาณปาวาลา โสตวายังปัญญา อันหูทิพโสตคือหูทิพย์เป็นโสตทั้งสองข้างแห่งพระสัพพัญญูเจ้าแล ขอตาลาภูญาณปาวาลา อุตุกัญญาณังพญาโน ขอตาลาภูญาณเป็นดังอันประเสริฐของพระสัพพัญญูเจ้าแล อนุตตรู วิโมกขา เทขมยานาปาวาลากันตาวายังพญาอันหู อุบายถึงโลกุตตรธรรมเจ้าเป็นใบหูอันประเสริฐของพระสัพพัญญูเจ้าแล โลกิยา โลกุตตรญาณาปาวาลา โอทาวายังปัญญา อันหูยังโลกิยาโล กุตตรธรรมเจ้า จงมาเป็นอิมพีปากเบื้องลุ่มอันประเสริฐของพระสัพพัญญูเจ้าแล สติง สโพธิปักขิกัญญา นาปาวาลาสุภาทันตาพญาโห ยังโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ เป็นแก้วอันประเสริฐแห่งพระสัพพัญญูเจ้าแล จตุสัจจญาณปวาราจิวหาพญานุสัจจะทั้งสี่เป็นทุกขสัจจะ เป็นลิ้นอันประเสริฐแห่งพระสัพพัญญูเจ้าแล